ในวงการเกม FPS นะครับผมนี่ไม่อยากจะโม้นะว่าผมเนี่ยคือ no one เลยนะคนดู อย่างเกม PB นี่ผมเล่นมาตั้งแต่สมัย wannabe แบบเป็นเด็กเกาะเบาะอยู่ร้านเกมเลยนะคนดู ถ้าสมมติว่าคนดูไม่เชื่อเนี่ยเรามาดูคลิปนี้กันเลยนะครับผมว่าแบบฝีมือผมว่ามันจะขั้นเทพขนาดไหนนะครับเงอ อ้าวไอ้เหี้ยเลื่อนขั้นนะอ๋อ
แต่ก็เห็นมึงบอกอยากเล่น
อะไร กูบอกเหรอ
เออ
แต่ตอนแรกอ่านเป็นเลือดข้นนะเฮียมันอ่านว่าเลื่อนขั้นไว้ กูว่าอะไรเลือดข้นวะ
อุ้ยเออเหี้ย
หัวแตกไป
เนี่ยแม่งถืออาร์คมายิงกูไอ้เหี้ย กูรอดไหมล่ะครับ
อุ้ย จบเลยไอ้กูปืนอะไรวะเนี่ยอ๋อคริสก็ คริสต์มาส
เอ้า โดนทอมสันยิง เฮ้ย
หัวแตก
โอ้ยไอ้เหี้ยมีควายอีกแล้วไอ้เหี้ย
ดีกำลังจะใช้ทอมสันเลย ยูซี่ไม่ใช่ยูซี่อ่ะคล้ายๆยูซี่แต่ว่าอุ้ยคนโคตรเยอะเลย
เฮ้ยเหี้ยโคลี่พินทอนว่ะ กูมาถึงโคลี่พินทอนแล้วอะ
เออปืนพกอ่ะนี่อุ้ยนัดเดียวรู้เรื่องไอ้สัตว์
เออ
รู้เรื่องก็ไม่ตาย ไม่ต้องแม่นอ่ะ อุ้ยเอ้าไอ้เหี้ยโอ้แม่งมีสโคปด้วยไอ้สัตว์โอ้คนเยอะเลย อืม เรียบร้อย ไอ้เหี้ยไม่โดน อุ้ยหัวเละ
เรียบร้อย
อืม
ใช้เฮีย
อุ้ย
อ่ะเฮีย
ลูกซองว่ะ
ไม่ชอบอยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ยกดคลิกขวา พลาดเงยเมื่อกี้มันแค่ออมมือให้เฉยๆนะคนดูแต่ต่อไปเนี่ยผมพูดเลยว่าของจริง มีดว่ะเฮ้ย
มีด
ต้องหลบ
มาละ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้มีดแม่งใช้ยากกว่าคาลัมบิดเนี่ยไอ้สัส
เอาไอ้เหี้ยมันยังใช้ไอ้นี่อยู่ไอ้เหี้ยปืนไอ้ควายเอ้ย
เออ อืม อืม
ขึ้นไปข้างล่างเลยเพื่อน
เฮ้ยเหี้ยคนเก็บ3คนเลยเหี้ยเป็นไปได้ไอ้สัส อืม ไอ้เหี้ย4คนเฮ้ย
ยังใช้ปืนอยู่เลยสัตว์
ไอ้เหี้ย 5 คนไอ้สัตว์โหดเกิน ไอ้เหี้ยมีดโคตรเถื่อนนะ มีดไม่ได้เถื่อนหรอกกูนี่แหละที่เถื่อนไอ้สัตว์โอ้ย แต่มันยังมีปืนอยู่เลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเก็บยังไงวะไอ้เหี้ย
มาไอ้สัตว์ใครนึกว่าเจ๋งก็เข้ามาดิมึงก็เข้ามาดิสัตว์
เออ มันดีมันดีมันดี
มึงก็เข้ามาดิไอ้เหี้ยอุ้ยเฮ้ยแม่งจบพอดีไอ้สัตว์
เอาไอ้เหี้ยชนะเฉยเลยไอ้เหี้ยเออ
เว้ยอย่างเดือดอ่ะเหี้ยมีดอ่ะ เนี่ย 10 ไอ้เหี้ยอันดับ 1เฉยไอ้สัตว์
เออเหี้ยกูมีไม่เก่งเนี่ย ไอ้เหี้ยขึ้นไปลำดับหนึ่งเฉยไอ้เหี้ยห้าคนเหรอมึงเก็บมีดห้าคนเลยเหรอ
เกินเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเกิน5เยอะเลยอ่ะเมื่อกี้ เฮ้ย
เล่นยังไงวะไอ้สัส
ก่อน <laughs> เอาละ
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยจัดไปหนึ่งจัดไปหนึ่ง
เจอไหมวะ
ไม่อยากจะคุยหรอกผมว่ามือหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยจะกำลังจะจัดไปสองเลยเหี้ย
อุ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง นี่นี่ไอสัตว์นี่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 อุ้ยเสือซุ่มมาเสือซุ่มเสือซุ่มมาไอสัตว์
เอาเหี้ยกูมาถึงฐานมาแล้วเหรอ
เรียบร้อย บริด่านมันกว้างจริงนะเนี่ย ลองค่อยๆไปไป ไอสัตว์มาดิมาดิครับ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ยเหี้ยแม่งตัวยังแวบอยู่เลย
ข้างบนนะ
เพื่อนเพื่อนดูอีกทีนี่กูอยู่ที่เท่าไหร่วะกูตาไม่ค่อยชัดเลยเหี้ย
<laughs> ที่หนึ่งอะสัตว์ แค่นี้ทำคุย
เขาว่าตามองไม่ชัดไอ้เหี้ยก็ทะลึ่งอ่ะ
ไอ้หน้าเปียก อุ้ย กูหลอนนะวันนั้นอะ กูไม่เช็คเลยขึ้นมากูไม่เช็คเลยไอ้เหี้ยอุ้ยหลังไอ้สัตว์เดินตั้งนาน คือมันด่านนี้มันงงอ่ะกูยังไม่เคยเล่นด่านนี้แหละมันเลยงงๆอ่ะ ไอสัตว์พอดีเลยจังหวะมึงได้จังหวะมึงได้เลยเพื่อน double kill จังหวะมึงได้เลยกูเลยอย่างชอบเลย
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งยังไอ้นี่อยู่เลยเพื่อนแม่งยัง
วาร์ปวาร์ปวาร์ป
แม่งคือฐานแม่งเออฐานแม่งเลยเหี้ยที่เรามา ไปแล้วหนึ่ง
ดีนะ <laughs> ลืมไปว่าปืนมี scope ไปเวนไอ้
อืม
เรียบร้อยอีกหนึ่ง มึง warp เหรอมึง warp เหรอ headshot เลยสัตว์มีตัววะ ฐานแม่งจริงด้วยว่ะโอเคกูเขาจะ
อืม
get ละ เรียบร้อยอุ้ยทำเลดี เหมาะกับการทำมาหากิน
เอาไอ้เหี้ย ได้คิดมาแล้วเพื่อน
อุ้ยมัน warp มัน warp มัน warp กูไปแล้วกูไปแล้วไปแล้ว <laughs> กูไม่อยู่แล้ว ไอ้สัตว์อยู่ไปก็ตาย นี่ ซัดไปหนึ่ง14 นัด หัวแตกไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ย
หัวแตกอีกตัวเฮีย เรียบร้อย assist ไปหนึ่งไปละ <laughs> โชคดี
อะไรหัวแตกไอ้สัตว์หัวใครแตกวะ
เอ้ยบิ๊ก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 มึงลองดูอันดับกูดิเพื่อนว่ากูอยู่อันดับเท่าไหร่ตากูไม่ค่อยดีว่ะ
ผีไอ้ท่ารถตีนหน้าเปียก
อี อุ้ย
ไอ้สัตว์เลย
เอามีดฟันสัตว์เลยกูเถื่อนจังวะเหี้ยทำไมกูเถื่อนขนาดนี้วะ
เหี้ยปืนหมดไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยหัวแตกเลย
มันเถื่อนจังวะ ทำไมมันเถื่อนจังวะ ทำอะไรแต่มึงทำอะไรอยู่ ไอ้เหี้ย หัวแตกไปอีกตัวดิครับ19 ตัวเพื่อน ที่หนึ่ง อะครับเฮ้ยเอ้าโห
เอ้า
อดใช้เลยสัตว์คิดกู คิดมาก
โหเหี้ยยังใช้ปืนอยู่เลยโคตรนู้เลยเหี้ย
อุ๊ย
ได้เพื่อนมาลองมาลองกันอีกสักทีนะ
โอ้ยเหี้ยตายยากมากเลยอุ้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 ยเหี้ยอะไรเนี่ยอุ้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 ย
ตายมาเยอะไอ้เหี้ย
เรียบร้อย อุ๊ย
ไอ้เหี้ยไม่เอาโอเอมายิงกูไอ้เหี้ยแล้วกูเอาก๊อกไปยิงแม่งไอ้เหี้ย บุ้งล่างบุ้งล่างน่าจะมันไอ้เหี้ยบุ้งล่างน่าจะเดือด
โอ้ยเอ้ย
กูไม่ได้ ล่างบ่อยเลยเอ้ย เออสัตว์
ไม่โดนไม่โดน แปซิฟิก ซัดไปหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวสัตว์มาดิ มาด
เดี๋ยวเออมึงจะได้ค้างให้กูได้เชกับมาชูอ่ะ
ิ เออเหมือนกันเหมือนกันเอ้าลูกซองละ
เอาเหี้ยไม่ใช่ละ
กูข้างบนบานเลย เรียบร้อย นัดเดียวรู้เรื่อง
ไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ยมาไงวะ
เออเชกับมาชู เชกับมาชู
เรียบร้อย
เชกับมาช
เอ้าเปูลี่ยนแล้วไอ้เหี้ยเป็นมีดละ นี่แหละที่กูชอบไอ้สัตว์ที่กูหมายปองมานาน
เออกูได้แล้วโดนมาหนึ่งท
เอ้ยไอ้เหี้ยมันตายียากจังวะไอ้สัตว์ อืม แม่ง
กินข้าเลย เอาไอ้เหี้ยโดนแท็กไลท์จากไหนเนี่ย มันกระโปงกันนะไอ้เหี้ยมันยังไม่เลื่อนเร็วกันอีกเหรอวะ
โอ้ยสัตว์เอ้ยฆ่ากัน
เฮ้ยเหี้ยกูได้อีโต้ว่ะเพื่อน
เฮ้ย มะม่วงอ่ะ
โออีโต้ไปสับหัวครับ
ถ้าเป็นมะม่วงอ่ะ
แมงโก้
เออแล้วถ้าเป็นเตาอ่ะ
อุ้ย
อ้าวไอ้เหี้ย
เตาเหรอเดี๋ยวนะขอคิดก่อน
อังโล
เฮ้ยเหี้ย เฮ้ย โอ้ยเหี้ยมันใช้มีดธรรมดามาฟันกูไอ้เหี้ย
ร้อย
มีดนูๆป่ะงงๆนะ
เออเนี่ยแต่ยังไงพี่ก็ที่หนึ่งนะครับน้องๆครับ
ก็ที่สองนะครับก็ไม่ได้แน่ไม่ได้แบบน้อยหน้าอะไรอะครับ
ห่างกันครึ่งหนึ่ง
คุยอะเหี้ยคอมกูนูบกว่าแล้วมึงเป็นคุยเลยอะ
<laughs>